สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คุณผู้หญิงที่เกิดวันที่ 3 พฤษภาคม 2518 ในช่วงเวลาเย็นนั้น ตรงกับวันจันทร์แรม 14 ค่ำเดือน 11 ปีเถาะกระต่ายไม้ คุณมีเลข 1 เลข 6 เป็นเลขนำโชค และมีสีเขียว สีฟ้า สีเทาเป็นสีถูกโฉลก กับคำถามที่เกี่ยวกับการเงินและสุขภาพที่คุณอยากรู้นั้น ลายมือที่เส้นชีวิตมองเห็นชัดเจน แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงในการดำเนินชีวิต รวมไปถึงสุขภาพของร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงดี ของคนที่มีพลังและมีไฟในการใช้ชีวิตให้มีความสุข และสุขภาพของคุณนั้นก็เป็นสุขภาพที่อยู่ในเกณฑ์ดีตลอดอายุขัยไปจนถึงวัยชรา ที่ความเจ็บป่วยร้ายแรงไม่มีให้เห็น แต่สิ่งเดียวที่อาจทำให้สุขภาพของคุณมีปัญหาขึ้นมาได้ก็คือ ใจที่หักห้ามใจไม่ได้มากกว่า หากคุณบริโภคอาหารที่อาจเป็นสาเหตุให้มีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าหากคุณใช้ชีวิตปกติไม่ตามใจตัวเองในการกินจนเกินไป ความเจ็บป่วยร้ายแรงที่คุณถามถึงนั้น จึงไม่เป็นประเด็นอีกต่อไป และข้อดีอีกอย่างของลายมือของคุณก็คือ อุบัติเหตุต่างๆก็ไม่มีให้เห็น แต่ลายมือของคุณกลับเป็นลายมือที่มีโชคมาจากหลายทางมากกว่า และคุณสมบัติที่โดดเด่นนี้จึงไปตรงกับคำถามที่คุณถามถึงการเงินของคุณด้วยว่าจะเป็นอย่างไร โชคลาภที่เส้นวาสนาแสดงให้เห็นในมือของคุณนั้น มีทั้งโชคที่ได้มาจากทางไกล โชคที่เกิดจากผลที่ตัวเองทำ หรือโชคที่ได้มาจากสิ่งที่ตนเองได้สร้างสมเอาไว้จากความสามารถของตนเอง และโชคที่มีผลมาจากการได้คู่ที่ดีที่ส่งเสริมกันให้เป็นครอบครัวที่มีความมั่นคงทางการเงินมากยิ่งขึ้น เพราะเป็นฝ่ามือที่มีเนินสุขที่ส่งเสริมให้เป็นครอบครัวที่แข็งแรงยิ่งขึ้น ลายมือที่เส้นวาสนาส่งเสริมมาจากหลายทางแบบนี้ ยังสามารถบอกได้อีกว่าชีวิตในบั้นปลายของคุณจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข เป็นชีวิตที่สุขสบายในยามแก่เฒ่า ที่จะได้มีโอกาสชื่นชมกับความสำเร็จจากผลงานที่ตัวเองได้สร้างเอาไว้ และความสำเร็จที่ว่านี้ ก็เป็นไปได้ทั้งสิ่งที่ได้มาจากอาชีพการงาน หรือจากความสำเร็จที่ได้จากบุตรหลานที่ดีที่สร้างชื่อเสียงให้พ่อแม่ได้มีความภาคภูมิใจอีกด้วย และสำหรับการวิเคราะห์ลายมือกับโชควาสนาของคุณนั้น ถ้าหากจะกล่าวถึงแต่ข้อดีของเส้นที่แสดงให้เห็นแต่เพียงอย่างเดียว ก็คงจะยังไม่ครบองค์ประกอบ เพราะการล่วงรู้ถึงอุปสรรคนั้นย่อมมีความสำคัญอยู่ไม่น้อย แต่ความโชคดีของคุณก็คือ นี่เป็นลายมือที่มีอุปสรรคเกิดขึ้นน้อยถึงน้อยที่สุด และอุปสรรคที่ว่านี้ก็เป็นเพียงความขัดแย้งของสามีภรรยาที่มีอายุใกล้เคียงกัน หรือเท่ากันของบุคคลที่มีวัยวุฒิพอๆกันมากกว่า แต่เนื่องจากคู่ของคุณเป็นคู่ที่ส่งเสริมฐานะกันดี ความขัดแย้งทางความคิดจึงไม่ใหญ่โตเกินไปกว่าความสงบสุขของครอบครัวไปได้ และสิ่งหนึ่งที่สามารถประสานรอยร้าวเป็นกาวใจให้พ่อกับแม่ก็คือ ลูกน้อยที่ถือกำเนิดมาพร้อมกับโชควาสนาของผู้ที่มีบุญญาธิการมาเกิด คุณแม่ปีกระต่ายที่ได้ลูกเกิดในปีจอที่เกิดในยามเช้านั้น ถือว่าเป็นบุตรที่เป็นเด็กว่านอนสอนง่าย และจะเป็นลูกที่นำความภาคภูมิใจมาให้กับพ่อแม่และครอบครัว หากลูกทำงานด้านราชการ ก็จะได้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ให้มีตำแหน่งการงานที่สูงขึ้น หรือหากลูกมีการโยกย้ายต้องเดินทางไกล ก็ยิ่งจะส่งเสริมให้มีโชคมาจากการเดินทางไกลอีกด้วย แต่สิ่งนี้เป็นได้ทั้งข้อดีและข้อเสียสำหรับคุณแม่ที่มีลูกน้อย เพราะการเดินทางไกลเมื่อลูกต้องจากอ้อมอกคุณแม่ไป ย่อมทำให้แม่เกิดความเหงา จากความคิดถึงลูกที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดนั่นเอง และหากจะสรุปให้คุณได้เข้าใจอีกครั้งกับการวิเคราะห์ดวงชะตากับลายมือของคุณนั้น สุขภาพร่างกายที่คุณถามถึงนั้น ไม่เป็นที่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใด แค่คุณใช้ชีวิตตามปกติ บริโภคอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ มากกว่าอาหารที่ให้รสชาติถูกปากแต่อย่างเดียว คุณก็จะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงไปตามวัย ให้ได้อยู่กับลูกหลานไปนานแสนนาน ส่วนการเงินของคุณนั้นก็มีความมั่นคงอยู่ในขั้นที่ดีมาก ทั้งที่เกิดจากความสามารถของตัวเอง และการมีคู่ครองที่ส่งเสริมกัน ให้ฐานะและการเงินของครอบครัวมีความมั่นคงแข็งแรง และจะเป็นชีวิตที่มีความสุขสบายในยามแก่เฒ่าอีกด้วย และสุดท้ายก็คือลูกน้อยที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ให้พ่อแม่ได้มีความภาคภูมิใจในความสำเร็จของลูก ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณและครอบครัว และจงรักษาความมั่นคงอันดีนี้เอาไว้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ และนอกจากกำลังใจที่เรามีให้กันแล้วนั้น หากมีพรใดที่ประเสริฐสุด เราก็จะขอให้พรอันประเสริฐนั้น จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัว จงมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะคิดหรือหวังในสิ่งใดก็ขอให้คุณสมหวังดั่งตั้งใจด้วยเถิด ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม